คือที่ผมลงคลิป map Anime Last Stand ช้านะฮะ เพราะว่าผมทำการ เอ เอฟ เค ฟาร์ม reroll นั่นเอง คลิปที่แล้วผมสุ่ม buff ให้กับตัวละครผม เสีย reroll ไป สามร้อย reroll แน่นอนว่าเกลือครับ ไม่ได้ buff อะไรดีๆเลย ตอนนี้เนี่ยผมฟาร์ม reroll มาค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชม รวมถึงตอนนี้เนี่ย map นี้ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นอัปเดตอีเวนต์ฮาโลวีนนั่นเอง แน่นอนครับไม่รู้ว่าเล่นไงเหมือนกันนะอีเวนต์นี้แต่ว่ามีประตูใหม่แล้วก็มีแคปซูลใหม่ด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะฮะสำหรับอีเวนต์เดี๋ยวมาดูก่อนว่าตอนนี้ผมมี reroll เท่าไหร่นะฮะปึ้มนี่ครับคุณผู้ชมผมมีผมมี reroll อยู่แปดร้อย reroll นะฮะเป็นไงเยอะไหมคุณผู้ชมโคตรเยอะเลยนะฮะแล้วก็ลืมบอกครับมันมีโค้ดใหม่ด้วยเดี๋ยวผมเนี่ยจะแจกโค้ดใหม่ด้วยเลยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมก็สามารถเอาโค้ดไปใส่ได้นะแต่ว่าผมใส่ไปแล้วนะครับโค้ดก็จะมีประมาณนี้นะคุณผู้ชมนี่คือโค้ดแรกนะฮะโค้ดนี้ ห้าร้อย เอ็ม visit นะฮะใส่ไปได้เลยนะคุณผู้ชมผมใส่ไปเรียบร้อยแล้วโค้ดที่สองนะฮะโค้ดนี้ Clan War นะฮะใส่ให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมผมใส่หมดทุกโค้ดแล้วนะฮะโค้ดที่สาม Dracula นะฮะโค้ดนี้ใส่ไปเลยครับโค้ดที่สี่ Spooky โค้ดนี้ใส่ไปเลยครับโค้ดที่ห้าไม่มีแล้วครับมีแค่นี้สี่โค้ดนะฮะคือถ้าคุณผู้ชมมีโค้ดอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะฮะเพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับร้าน EC Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอนรวมถึงมีไก่ mythic และ ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะจะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ คุณอยากฟาร์มในเกม Roblox แต่ไม่มีเวลาฟาร์มใช่หรือไม่ขอแนะนำ UgPhone แอปคลาวด์สุดเจ๋งที่จะช่วยการฟาร์มของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น Roblox Map Toilet Tower Defense Five Nights ทรี ดี หรือ Meme C ก็ใช้งานได้สบายๆ UgPhone จะช่วยคุณฟาร์มได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแม้คุณจะปิดมือถือปิดคอมคอมบึ้มหรือไม่มีเน็ตระบบยังทำงานต่อฟาร์มให้คุณอย่างต่อเนื่องราบรื่นลดปัญหาแบตเตอรี่มือถือเสื่อมหรือค่าไฟพุ่งเริ่มต้นเพียงวันละสิบบาทเท่านั้นพร้อมรับส่วนลดพิเศษ ยี่สิบบาทเพียงใส่โค้ด ยู จี สาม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  แอปใช้งานง่ายอยากทดลองฟรีคลิกลิงก์ใต้คลิปแล้วเริ่มฟาร์มกันได้เลยครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าตอนนี้เนี่ยผมมีวัตถุดิบในการ อีโวตัวละครเท่าไหร่นะคุณผู้ชมเพราะว่าผมลง challenge ไปเยอะมากๆมาดูซิ item นี่มีของโคตรเยอะเลยนะฮะ เบิ่มเบิ่มเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมนั่งอ่านคอมเมนต์นะมีคอมเมนต์หนึ่งนะที่น่าสนใจมากๆเลยนะคุณผู้ชมและผมคิดว่ามันคือเรื่องจริงนะฮะคอมเมนต์นั้นเนี่ยเขาบอกว่าพี่ครับพี่อย่า อีโวตัวละครมั่วเพราะว่าในโลกสองเนี่ยมันต้องใช้ mythic shard เยอะให้เก็บ mythic shard ไว้เออก็จริงนะคุณผู้ชมคลิปที่แล้วเนี่ยตัวไหนที่ อีโวได้ผม อีโวหมดเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูตู้ก่อนแล้วกันนะว่าตอนนี้เนี่ยตู้ตัวอะไรนะโอเคตู้สองเป็นเซเบอร์นะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไปดูตู้โลกสองก่อนแล้วกันเนาะตู้โลกสองเป็นตัวอะไรเอ่ยอันนี้ก็พวกอีเวนต์ใหม่นะฮะ event shop ก็จะอยู่ตรงนี้นี่ไงเฮ้ยเราแลกได้นี่ว่าฮาโลวีนแคปซูลแลกดีไหมปึ๊บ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 ขอแลกสุ่มหน่อยนะฮะ สงสัยว่ามันจะได้อะไรดีๆหรือเปล่า ผมมีอยู่เจ็ด ปึ๊บ ผมได้เลยวะเนี่ย stat คิว โอ้ยได้ตัวละคร นี่มันคือตัวละครที่โคตรจะเหมือนผมบ้านนี้ <laughs> โอเคดีปึ๊บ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 โอ้โหอย่างน้อยเราก็ได้ตัวละครนะคุณผู้ชมตัวละครที่โคตรจะเหมือนผมโยฮันหรือเปล่าตัวเมื่อกี้มันเป็นตัวระดับเอ่อ Celestial นะฮะนี่เลยโอ้โห damage ถือว่าดีเปิดมาหมื่นหนึ่งเลยนะฮะน่าจะดี อีโว ได้ด้วยแต่ว่าผมยัง อีโว ไม่ได้นะฮะต้องหา Pumpkin Essence มายี่สิบห้าแล้วก็ปืนนั่นเองดูซิซื้อนี้นี้ได้หรือเปล่าปืน สองพันห้าร้อย ว้าวโคตรแพง โคตรแพงเลย oh my god แล้วก็มีให้ซื้ออันนี้ด้วยนะฮะประตูนะคุณผู้ชมเดี๋ยวน่าจะได้เล่นอีเวนต์ใหม่ด้วยนะน่าสนใจมากเลยครับถ้าได้ตัวละครแบบนี้ damage มันดูเยอะดีอะคุณผู้ชมน่าสนใจนะโอเคเดี๋ยวล็อกไว้ก่อนอ่ะเรียบร้อยแล้วก็ไปโลกสองเกือบลืมเกือบลืมไปโลกสองก่อนโอเคครับตอนนี้แบนเนอร์สามก็จะประมาณนี้นะฮะจากการที่ผมเนี่ยดูใน Discord นะฮะเขาบอกว่าแบนเนอร์นี้ไม่ควรสุ่มนะคุณผู้ชม ฉะนั้นผมจะไม่สุ่มก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวรอแบนเนอร์หน้าแล้วกันนะฮะ อีเวนต์วิววันนี้เนี่ยผมจัดการไปแล้ว ผมหมุนแล้ว <laughs> ตามนั้นแหละเฮ้ยอยากอยากอันนี้เพิ่มจังอะอยากแบบเอาแคปซูลเพิ่มอะเอาเพิ่มได้ไหมมันอยากสุ่มอะคุณผู้ชม ขอสุ่มหน่อยเถอะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โอเคเค็มเดี๋ยวแลกประตูมาด้วยดีไหมอ่ะเดี๋ยวแลกประตูมาอันนึงแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมไปสุ่ม buff ให้กับตัวนี้ก่อนนะฮะเพราะว่าผมเห็นว่ามัน damage เยอะ หกหมื่นเจ็ดพัน คือเยอะอยู่นะไม่แย่เลยนะฮะตัวนี้แค่ สามหมื่นสี่พัน เองเออเดี๋ยวผมไปสุ่ม buff ให้กับตัวนี้ดีกว่านะ trade skip โอเคเหมือนเดิม reroll เลยครับ คูณสี่ด้วยนะวันนี้ถ้าผมดวงเกลือนะผมจะโมโห สุ่มรัวๆเฮ้ย เค็มผู้ชมมันเค็มออซิงผมมีแล้วไปต่อไปต่อ ขอ buff ดีกว่าออซิงได้ไหมฮะ โอ้ชินิกามิ oh my god โคตรเค็มไปต่อไปต่อไปต่อเค็มเกินเค็มเกิน อุ้ย Overlord โอเค ได้ buff ดีๆแล้วคุณผู้ชม buff นี้ของแท้นี่ damage เริ่มต้น สามแสน oh my god ของแท้ได้ buff ดีๆมาแล้วคุณผู้ชมตัวตึงเลยนะฮะจังหวะนี้ <laughs> เดี๋ยวล็อกไว้เลยนะยัง อีโว ไม่ได้นะฮะขาด Cosmic Essence แล้วก็ขาดอันนี้ Fear Won't Calling นะฮะไม่รู้ว่าหาจากไหนเอ๊เดี๋ยวสุ่ม buff ให้กับซูกุนะต่อดีไหมเดี๋ยวสุ่มให้ซูกุนะต่อแล้วกันนะเพราะว่าซูกุนะมันทำ godly ได้นะคุณผู้ชม อ่ะสุ่มต่อ รอบที่แล้วสุกุนะผมเกลือ รอบนี้ไม่เกลือ โอเค Overlord มาอีกหนึ่งตัว Wait what เฮ้ยวันนี้ดวงผมมาแล้ว ผมพูดจริง วันนี้ดวงมาแล้วนะฮะ Overlord นี่คือมาสองตัวแล้วนะ ตัวไหนต่อดี พอก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยสุ่มต่อ ไป ลุยเลยดีกว่าครับคุณผู้ชม กับประตูนะฮะ ผมจะเล่นประตูนี่แหละ ไม่รู้จะเล่นไหวหรือเปล่า ลองเล่นดู เฮ้ย Bare Bone ด้วยเหรอ แล้วมันจะไหวยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชม ได้ประตู Bare Bone มา What the heck bro เหมือนต้องแลกใหม่ด้วยเนี่ย ประตูแม่งโคตรเค็มอ่ะ เดี๋ยวไปแลกใหม่แล้วกันนะฮะ เค็มเกินแบบนี้ ได้ประตู Bare Bone มาเฉย oh my god แลกใหม่แลกใหม่ ประตูอะไร no hit โอเคเขายังชั่วหน่อยประตูนี้ โอเค โอ้โห ด่านดูน่ากลัวจังอะมอนมาจากฝั่งไหนวะเนี่ยคุณผู้ชม น่าจะฝั่งนี้นะฮะ ดูทรง เดี๋ยววางตัวปั๊มเงินก่อน วางตรงนี้เลย โอ้ทางตรงแบบนี้เลยเหรอ ผมไม่ถูกใจเลยฮะ คือมันเป็นทางตรงเลย คือตัวนี้ผมยังไม่เคยเอามาเล่นด้วยนะ เดี๋ยวต้องลองมาเล่นแล้วคุณผู้ชม โอ้ระยะการโจมตีถือว่าดีนะอุ้ยมอนวิ่งเร็วมากเลยแฮะ เฮ้ยนี่มันมีบอกด้วยนะครับว่าเราได้ของอะไรเท่าไหร่ เออดีดีดีถือว่าแจ่ม What เลือดแปดแสน แล้วผมจะไหวยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชม เลือดแปดแสนเลยนะ เฮ้ยเอาอะไรดี เอ่ออันนี้แล้วกันนะฮะ อ๋อต้องสุ่มเหรอ โอเค เดี๋ยวรอมอนมันเดินมาฝั่งนี้ก่อน โอ้โหยากจัด รีบผ่าน wave ด่วน โอเค เดี๋ยววางตัวนี้ ลองดูไหวไหม ไหวไหมฮะ โอ้ยตีติดเลือดไหลติด fear ด้วยแฮะ โอเค เหมือนจะไหวอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหโหดมาก โหดมากตัวนี้ oh my god ถือว่าคุ้มมากนะ ที่เราได้มานะฮะ คุ้มเลยคุ้มเลย ไหวเลยมีตัวนี้แค่ตัวเดียว <laughs> ตัวแม่งโคตรเก่งไอตัว fear เนี่ย อัพได้ห้าขั้นแต่เก่งมากเลยอะเดี๋ยวลองอัพดู โอ้อัพแพงอยู่นะ อัพแพงมาก อึ๊บโอเค อัพดูอัพดู โชคดีมากที่เราสุ่มได้ buff นี้ ถ้าสุ่มไม่ได้ buff นี้เนี่ยอาจจะไม่ไหวนะฮะ เอาจริง ถ้า fear มันตีติดสถานะแบบนี้เนี่ย ผมเองก็อยากได้อวตารนะฮะ ไม่ใช่ Overlord แต่ว่าได้ Overlord มาก็โอเคแล้ว ถือว่าเอาเล่นไปก่อน เดี๋ยวค่อยสุ่มให้กับอีกตัวหนึ่งเพราะว่าผมมีตัวนี้สองตัว ก็น่าจะได้อยู่ ไม่น่ามีปัญหา นี่เล่นชิวๆเลย ไหวชิวไหวชิว แต่ถ้าบอสมาเนี่ยไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะฮะ รอดูแล้วกันเนาะ อันนี้แค่ tier หนึ่งเองนะ ประตู <laughs> ยากขนาดนี้เลยเหรอประตู tier หนึ่งอ่ะ อันนี้บอสอีกแล้วนะฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้มันเป็นอินหรือไงวะคุณผู้ชม นี่ wave ที่สามสิบสองแล้วนะ น่าจะเป็นแนวแบบลงอินแน่เลยนะฮะ ล่อมา wave ที่สามสิบสองแล้ว เหมือนลงอินเลย น่าจะประมาณลงอินมั้งคุณผู้ชม โอเคครับ อันนี้ก็จบแล้วนะฮะสำหรับอีเวนต์เนาะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงว่าเมื่อกี้เราได้เอ่อ pumpkin essence มาด้วยนะฮะ ไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะคุณผู้ชม น่าจะมีประโยชน์แหละ อาจจะเอาไว้อีโวตัวละคร ดูดิตัวนี้ว่าต้องใช้อะไรในการอีโวนะฮะ อ่า นี่ต้องใช้ pumpkin essence นะคุณผู้ชม แล้วก็ต้องใช้ปืนอันนี้ อ่ะเดี๋ยวผมลงประตูสักพักนึงก่อนนะคุณผู้ชม ผมอยากอีโวไอตัวโยฮันตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม ผมเพิ่งเห็นนะฮะ ถ้าเราลงอันนี้เนี่ยเราได้ตัวละครด้วยเหรอ เนี่ยผมได้ตัวนี้มาชาโดไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ไม่รู้จะปั้นหรือเปล่านะ แล้วก็ได้ประตูมาเพิ่มนะฮะ tier สองกับ tier หนึ่งเหมือนเดิม นี่ตัวใหม่ที่ได้มานะฮะ เฮ้ย อีโวได้ด้วย เหมือนจะ อีโวไม่ยากนะคุณผู้ชม Cosmic Essence เนี่ย โอ้โห damage เริ่มต้น ห้าหมื่น เลยเหรอ oh my god damage ถือว่าเยอะมาก ตอนนี้ตู้รีแล้ว เดี๋ยวมาดูตู้ก่อน ดูซิตอนนี้ตัวอะไรเอ่ยเฮ้ยหน้าตู้โกโจ โกโจนี่ผมต้องสุ่มนะคุณผู้ชม เพราะว่ามีคอมเมนต์นะฮะ บอกผมว่าโกโจเนี่ย ถ้าจะอีโวต้องใช้ สองตัว โอเค เดี๋ยวสุ่ม สุ่มโกโจก่อน อันนี้เค็มนะฮะ การันตีเลย การันตีความเค็ม auto sell ดูแป๊บหนึ่ง Legendary ไม่เอาฮะ เอาแค่ตัว mythic โอเค รอบนี้ผมได้โกโจแล้วครับคุณผู้ชม มีโกโจสองตัวแล้ว ซึ่งมันจะสามารถ อีโวได้นะฮะ มันต้องใช้สองตัว ผมลืมดูนะ คลิปที่แล้ว โทษทีนะ นี่เลยครับ อันนี้ อีโวได้แล้ว อีโวเลยครับ เรียบร้อยฮะ เป็น Strongest Sorcerer Unmask นะฮะ ถอดหน้ากากนั่นเอง แล้วก็ อีโวได้ต่อนะฮะ เป็น Strongest Sorcerer เราต้องหาอันนี้หาจากไหน ไม่รู้ว่าหาจากไหนนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูเอ่อตรงที่ craft ก่อนไหมที่ craft มันชื่อว่า อุ้ย craft ได้ oh my god แต่ดูทรงแล้ว craft ยากมาก Light Essence Cosmic Essence Curse Essence oh my god craft ยาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน stat โคตรสวยดูดิ stat สวยจัดนะ อ่ะเดี๋ยวดู banner นี้บ้างเนี่ยฮะ ตัวอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะคุณผู้ชม ผมไม่รู้ตัวมันเก่งหรือเปล่า เดี๋ยวผมรอดูใน Discord แล้วกันนะฮะ เขาบอกว่าแนะนำให้สุ่มนะฮะสำหรับตู้ banner สามตู้นี้ เดี๋ยวผมสุ่มเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ตัวหน้าตู้ก็มีประมาณนี้นะฮะ นี่เลย มี Quincy King Diablo นุ้ยนั่นนะคุณผู้ชม blah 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 สุ่มเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ อือหืออือ Mystic เคมปาจิ ถือว่าสวยอยู่นะ ได้เคมปาจิมาหนึ่งตัว แล้วก็ได้ตัวนี้มานะฮะ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า นึกว่า auto sell อยู่ตกใจหมดเลย อ่ะสุ่มต่อ ปึ๊บ โอ้โห มาอีกหนึ่งตัว ตัวเดิม <laughs> ผมอยากได้ตัวผู้หญิงมากกว่าคุณผู้ชม ไปต่อ อือหือโคตรเค็ม โอเค ก็ถือว่าเค็มอยู่ดีนะ เอาจริงๆไหม <laughs> คือผมอยากได้ตัวนี้มากกว่านะฮะ เดี๋ยวผมจะลงประตูต่อนะฮะคุณผู้ชม บอกเลยว่าฟาร์มประตูยาวๆนะฮะ อีเวนต์นี้รู้สึกว่าได้ของดีมากๆเลย ต้องเล่นหน่อยแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ของอีเวนต์มาพอสมควรแล้วนะครับคุณผู้ชม เก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชิ้นนะฮะ ที่มีเยอะแบบนี้เนี่ยเพราะว่าผมลงกับชาวต่างชาตินั่นเองนะฮะ ไปจอยประตูชาวบ้านเขาแล้วก็เล่นด้วยกันนะฮะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ได้อันนี้มาด้วย Pumpkin Essence นะฮะ สอง พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ นั่นเองนะครับ น่าจะเป็นวัตถุดิบในการ อีโว ตัวละครในอีเวนต์นี้นั่นเองนะ โอเคและเนื่องจากผมมีตัวนี้เนี่ยแล้วก็เห็นว่าวัสดุในการ อีโว มันพร้อมแล้ว ผมคิดอยู่นะว่าผมจะ อีโว ตัวนี้ดีหรือไม่นะฮะ นี่ผมจะให้คุณผู้ชมดูว่ามันสามารถ อีโว ได้แล้วนะฮะไอตัวนี้ แล้วก็ได้ Shadow มาสองตัวด้วยนะ นี่เลยนะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าเป็นตัว meta เลยนะ damage เยอะมากๆนะฮะ ถ้า อีโว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมยัง อีโว ไม่ได้นะคุณผู้ชม ผมต้องหา Cosmic Essence ยี่สิบห้า อันนะฮะ เดี๋ยวไปดูก่อนละกันว่าผมแลกได้หรือเปล่า ยี่สิบห้า อัน ผมจำได้ว่ามันแลกได้ตรงนี้ตรง ดี วาย Craft นะฮะ ถ้า craft ได้ก็น่าสนใจอยู่ ผมต้องใช้ของประมาณนี้ ลอง ยี่สิบห้า ชิ้นดูได้ไหมเอ่ย เหมือนจะไม่ได้นะฮะ ประมาณนั้นเลย งั้นเดี๋ยวผมจะ อีโว ตัวนี้ก่อนนะฮะ Monster นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าวัตถุดิบในการ อีโว เนี่ยพร้อมแล้วนั่นเองนะฮะ ขาดแค่ปืนอันนี้ ซึ่งปืนอันนี้เนี่ยสามารถซื้อได้เลย นี่เลยมา อีโว กันเลยดีกว่านะฮะ ตัวแรกในอีเวนต์นี้ Monster นะครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ว่าลอง อีโว ดูดีกว่านะฮะ เพราะตัวนี้เนี่ยเหมือนจะติด meta ด้วยนะคุณผู้ชม ในด้านตัวละครธาตุไฟนะฮะ ถ้าจะไม่ผิดนะ โอเค อีโว เลยฮะ ปึ๊บ นี่ อีโว เรียบร้อยนะฮะ กลายเป็นระดับ Celestial นะครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า น่าจะเก่งแหละนะฮะ เอ้ย มี Blessing ด้วย ไหนลองใส่ดู อุ้ย Blessing ก็ ก็เท่อยู่ เท่นิดนึง เดี๋ยวผมเอามาสุ่ม buff ด้วยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม แล้วต้อง up level มันใหม่เลยเนี่ย oh my god เดี๋ยวมาสุ่ม buff ก่อน มันจะมีคูณสี่อยู่ รีบสุ่ม ก่อนคูณสี่จะออกนะฮะ เดี๋ยวซวย อ่ะ สุ่มเลยครับ ปึ๊บ สุ่มรัวๆเลยคุณผู้ชม เซิร์ฟรวม ดวงต้องดีแน่นอนนะฮะ ผมคิดว่าอย่างนั้นครับคุณผู้ชม อันนี้เซิร์ฟรวมเนี่ยเนี่ย สุ่มไปเลย อุ้ย ได้แล้วคุณผู้ชม buff อวตารนะฮะ เย้ ดีปะวะกับตัวนี้ ไม่รู้แหละ สมมุติว่าดีไปก่อนนะฮะ นี่ damage เริ่มต้น เจ็ดหมื่น <laughs> ถือว่า damage เริ่มต้นเยอะอยู่ แล้วก็ skill tree ยังอัพไม่ได้นะคุณผู้ชม ผมแทบจะไม่ได้เอาตัวนี้มาเล่นเลยนะฮะ เอาไป up level เล่นเฉยๆ โอเค ก็สุ่มไปค่อนข้างเยอะเลย ได้อวตารมา เดี๋ยวผมเอาของที่เหลือนะฮะ เอามาแลกเอ่อฮาโลวีนแคปซูลหน่อยละกันนะคุณผู้ชม เผื่อจะได้ของแจ่มๆ โอเค แลกไปโคตรเยอะ ไหนลองสุ่มดูว่าจะได้ตัวละครไหม ยี่สิบสาม แคปซูล เฮ้ย ขอ ยี่สิบห้า ได้ไหม ยี่สิบห้า แคปซูล เลขจะได้สวย โอเค ยี่สิบห้า แคปซูล มาดูซิว่าจะได้ของดีหรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บ สาม สี่ ห้า โอ้โห โอ้ my god คุณผู้ชมดูความเค็มเอาละกันนะฮะ คงไม่ได้พูดนะครับว่ามันได้อะไรบ้าง เห็นกันอยู่แล้ว สี่ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวผมเปิดอีก สามสิบ ลูกนะฮะ ขาดอีก สอง หนึ่ง สอง ลองเปิดดูว่าจะเกลือหรือไม่ อย่าพูดว่าเกลือ สุ่มเลย ไม่มีทางเกลือแน่นอนฮะ เราสุ่มไปหลายลูกแล้วคุณผู้ชม ปึ๊บ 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 โอ้โห โอ้ my god เงียบเลยคุณผู้ชม โคตรเงียบเลยนะฮะ โอ้โหสี่สามสองหนึ่งปึ๊บ โอเค รู้มือ <laughs> สุ่มต่อ แลกมาอีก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  ขอเพิ่มขอเพิ่มขอเพิ่ม มีกี่ลูก มีอีกสามสิบแปดลูกโหเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะ โอเค auto click เลย เปิดไปยาวๆ ผมเชื่อใจใน auto click นะฮะห้าสี่สามสองหนึ่งโอเค เกลือเฮ้ยมันเกลือขนาดนี้เลยเหรอเอาดีๆผมเหลืออีก หนึ่งพัน แล้วอะ เอาเพิ่มดีไหม แลกเพิ่มดีไหมฮะเพิ่มแล้วกันนะคุณผู้ชม แลกให้หมดเลย แล้วค่อยเล่นเพิ่ม แม่งเอ๋ย สามสิบเก้าเดี๋ยวผมลองย้ายเซิร์ฟดูก่อนเผื่อมันเป็นที่เซิร์ฟนะฮะเผื่อเซิร์ฟมันไม่ดีนะคุณผู้ชมโอเคตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟ วี ไอ พี แล้วนะฮะมาลองดูซิว่าจะเป็นไงต่อแคปซูลอยู่ไหนอยู่นี่สามสิบหกลูกสุดท้ายเปิดครับยาวๆเลย โอ้โหคุณผู้ชมดูดิ ดูความเค็มสุดยอดเอ้ยได้ตัวละครเอ้ยไม่สิ มันคือ skin ครับคุณผู้ชมผมได้ skin มานะฮะ แต่ผมจำได้ว่าผมไม่มีตัวนี้ แต่ว่าผมได้ skin มาแล้วโอเคแต่ผมไม่มีตัวมันไงคุณผู้ชม ก็ ไปต่อนะฮะแสดงว่าเซิร์ฟนี้ดวงดีอยู่ไม่แย่เลย เฮ้ยได้อีกแล้ว ได้ตัวใหม่เหรออันนี้หรือว่า skin skin หรือตัวละคร skin อีกแล้วนะฮะ oh my god โอ้เชี่ย skin อีกแล้วแฮะอย่างน้อยก็ได้แล้วกันเซิร์ฟเรานะฮะอย่างน้อยเซิร์ฟตัวเองก็ยังมีได้ของอยู่นะครับคุณผู้ชมตัวนี้ damage ยังน้อยอยู่จริงๆอยากได้ buff ไอ้นี่นะอยากได้ buff Overlord นะแต่ว่า buff นี้มาก็โอเคไอตัวนี้เนี่ยมันตีติด slow นะฮะซึ่ง buff นี้ไม่จำเป็นนะคุณผู้ชมฉะนั้นเอาออกดีแล้วนะฮะแล้วก็ลุยต่อเลย สุ่มยาวๆเลย ดูซิว่าจะได้ buff แจ่มๆหรือเปล่า ขอ Overlord โอเคได้แล้ว วันนี้เป็นวันของผมของจริงนะฮะ Overlord มาแล้ว oh my god เฮ้ยดวงดีเวอร์เลยนะแต่ว่าเหมือน damage จะลดนะคุณผู้ชมช่างมาละกันนะฮะ Overlord แบบตรงสายเดี๋ยวลองตัวนี้ไปเล่นดูละกันนะเดี๋ยวยัดอาหารให้มันก่อนผมมีเยอะอยู่ ลองยัดดูซิอาหาร add all อุ้ยเวลตันเลยนี่ว่าเวลแปดสิบห้าเลยนะฮะ damage ตอนนี้เริ่มต้น สองแสน โอเคถือว่าดีอยู่นะคุณผู้ชมแล้วก็เอาไปสุ่ม stat หน่อยละกันนะฮะ reroll stat นี่ปั้นแล้วต้องปั้นให้ดีเลย สุ่มเลยละกันนะคุณผู้ชม reroll all เฮ้ยได้ S มาแล้วนี่เมื่อกี้ S บวกขอเอ่อ damage แล้วกันนะฮะ ขอ damage stat สวยๆตอนนี้ก็เป็น สาม เอส เอส นะฮะ stat ประมาณนี้ ผมน่าจะปั้นให้ตัวนี้ได้แค่นี้แหละนะคุณผู้ชมปั้นต่อไม่น่าไหวนะฮะ งบไม่พอแล้วมันเปลืองมากโอเคไปเดี๋ยวลง story ดีกว่านะฮะ story ใหม่ในโลกสองนะคุณผู้ชมมาดูซิว่าผมเล่นไหวหรือเปล่า นี่เลยด่านแรกเลยนะฮะ เอช โอ จี Hog Town นั่นเอง Let's go ครับ ก็ใช้ปืนยิงนะฮะ เออ ใช้ใช้ปืนยิงเลย ตามนั้นนะคุณผู้ชม ใช้ปืนยิงมอนเลย ถือว่าเกรียนอยู่ กดไปยาวๆ มันตีเร็วอยู่นี่เนี่ย เอาจริง เอส พี เอ สี่วิเองนะฮะ ตีเร็วมาก ไม่แย่เลยแบบนี้ อ่ะ อัพไปเลย เอ้ยนี่ อ๋อ ก็นึกว่ามีเผา ไม่มีนี่คุณผู้ชม ก็ไม่มีเผานะฮะ แต่ว่ามันเป็น slow นะคุณผู้ชมเห็นไหม slow อ่า ระยะค่อนข้างดี damage ค่อนข้างเจ็บนะฮะ นี่ดูดิ damage แปดล้าน เอาเรื่องอยู่นะฮะ สิบสามล้านแล้ว สิบหกล้านแล้วตอนนี้ ตีเป็นเอ่อไลน์ เอ โอ อี นะคุณผู้ชม ถือว่าเอาเรื่องอยู่ ยี่สิบ ล้านนะฮะ เออ ถือว่าเป็นตัวที่ดีเลยนะสำหรับผมนะตอนนี้นะคุณผู้ชม ก็ถือว่าแบกได้ ผมว่าน่าจะจบ story โลกสองได้ มั้งไม่ชัวร์โอเค ตอนนี้ผมก็เคลียร์ story แรกในโลกสองไปแล้วนะฮะคุณผู้ชม act หกเคลียร์แล้ว ออกเลย เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะสุ่ม buff ให้ตัวนี้ใหม่นะฮะ ตัวที่ชื่อว่าเฟียครับคุณผู้ชม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมเอามาเล่นแล้วมันดีมาก ดูดิ damage เริ่มต้น สามแสนนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยมีเฟียอยู่แล้วอีกตัวหนึ่ง ฉะนั้นผมสุ่มใส่ตัวนี้มันจะดีกว่า แล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมจะสุ่มให้ได้ buff อวตารเนาะ เพราะว่าเป็น buff ที่ตรงสายที่สุดนะฮะ Let's go สุ่มเลย ถ้าได้อวตารนี่คือเล่นตัวนี้เลยนะฮะ คุ้มอยู่ ถือว่าเก่งมาก ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าได้คือดีอะได้ไหมฮะ สักร้อย reroll นะคุณผู้ชม จะไม่ให้เกินร้อย reroll เนาะ ไม่งั้นเนี่ยเกลือเกิน อ่ะให้ร้อยห้าสิบ reroll ก็ได้คุณผู้ชม อุ้ย โอ้หลอดออกแล้ว อุ้ย buff กริส oh my god กลายเป็นว่าออก buff กริดเฉย อวตารไม่กริดใช่ แล้วถ้า อีโวนี่คือแบบสุดโกงเลยหรือเปล่าแบบนี้ oh my god buff กริดออกแล้วครับคุณผู้ชมใน ไอ ดี นี้ โอเค ตอนนี้ผมกลับมาที่โลกหนึ่งแล้วนะฮะกะไว้ว่าผมจะ เอ เอฟ เค ฟาร์ม reroll ทิ้งไว้นะคุณผู้ชมใน challenge เหมือนเดิมนะฮะ เพราะว่า raid เนี่ยยัง เอ เอฟ เค ไม่ไหวนะคุณผู้ชมต้อง เอ เอฟ เค challenge ไปก่อนเนาะฉะนั้นคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะไว้คลิปหน้านะฮะผมอาจจะได้ อีโว ตัวนี้เพราะว่า buff พี่แกตึงเกินนะฮะไม่ก็อาจจะได้เล่นอีเวนต์เพิ่มนะคุณผู้ชมของในอีเวนต์เนี่ยผมยังได้ไม่ครบเลยนะเดี๋ยวน่าจะต้องเก็บอีเวนต์นี้เพิ่มนะคลิปนี้ประมาณนี้ถ้าชอบฝากกันกดไลค์ชอบมากๆฝากกันกด sub ละกันนะฮะคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ